สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผม พามาให้ชมอีกคันนะครับ กับเจ้า Toyota Camry Extremo นะ ต้องบอกว่า Camry เนี่ยเป็นรถที่เป็นรถยอดนิยมมากๆนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 2 การโดยสารนั่งสะดวกสบาย แม้กระทั่งแถวหลังนะ นั่งกว้างขวางมากๆ สบายมากๆนะ เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวมากๆคันหนึ่งเลยนะครับผม รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Camry รุ่นย่อย 2.0 Extremo คันนี้เป็นรถปี 2015 กับเลขไมล์ 150,000 กิโลเมตร ราคาตอนที่ออกห้างป้ายแดงใหม่ๆนะครับผม1.4 ล้านกว่าๆนะ ในวันนี้ผมนำมาขายนะครับผมหายไปครึ่งหนึ่งเลย ผมขายเพียงแค่ 719,000 บาทครับ เดี๋ยวผมพามาชมสภาพรอบๆนะ แล้วมาดูกันว่าเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เจ้า Extremo ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับเรามาเริ่มดูรถคันนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมด้านหน้าของ Camry ต้องบอกว่า หลาย ๆ โฉมนะมันจะมีความคล้ายคลึงกันแล้วกันเนาะยกเว้นตัว TNGA Platform ตัวล่าสุดนะครับผมแต่ทุกโฉมนะครับดูสวยงามนะครับผมแล้วคันนี้เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะ Extremo นะครับดูเลยทรวดทรงมันจะดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ๆ เนาะชุดแต่งของเขานะ ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับผมถัดมานะครับไฟหน้าจะเป็นไฟแบบโคมโปรเจคเตอร์นะมีไฟ daytime นะครับผมมีไฟตัดหมอกแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับถัดมาเลยเปิด ฝากระโปรงแป๊บหนึ่งฝากระโปรงของ Camry นะครับต้องบอกอย่างนี้มันดีนะครับ ตรงที่ว่ามันมีโช้คนะครับผมนี่นะครับ ง่ายดายมากๆนะครับผมโอเค ถัดมาคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีให้กำลังสูงถึงนะครับผม 167 แรงม้า แล้วดูสภาพห้องเครื่องนะ ไม่มีการรั่วซึมการเยิ้มใดๆ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับผมมาดูโครงสร้างคันนี้กัน โครงสร้างคันนี้น็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะขันไขแต่เดิมแน่นอนนี่ปั๊มโตโยต้าคมแล้วดูไปเม็ดอาร์คคมๆสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบนี่นะครับสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบนี่ด้านหน้า 3 จุดมาครบนะครับผมเลเบลเหลืองๆครบนี่ฝั่งนี้ก็ครบนี่นะครับ เดิมทุกจุดนะครับผมโอเคนะมาดูกันที่แผงข้างนะครับผมแผงข้างน็อตไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆนะครับผมโอเคคันหน้าผมแกะไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมดูกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยใสนะครับผมเดิมจัดเลยนะครับผมดูได้เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับผมถัดมามาดูกันที่แผงข้างฝั่งนี้กันต่อนะครับผมมา น็อตแผงข้างไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับทั้งสองฝั่งนะ เดิมจากโรงงานและสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมลูกค้าเดิมมีการนำไปติดค้ำโช้คมาให้นะครับนี่นะครับของ Performance Damper นะครับผม นี่ต้องบอกว่าค้ำโช้คดียังไงนะครับผมเวลาที่เราตกหลุมหรืออะไรอย่างนี้นะ มันจะช่วยกระจายแรงกระแทกนะครับทำให้รถนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาเข้าโค้งนะครับผมจะมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกครับทุกอย่างมันไม่ได้มีแต่ข้อดีนะครับผมข้อเสียของเขาเขาว่ากันว่านะครับผมตอนที่ขับอยู่นิ่งๆนี่แหละเนื่องจากมันกระจายแรงมากเกินไปนะก็อาจจะกระด้างได้นิดนึงนะครับผมแต่ก็โอเคถือว่ามีมาให้แล้วก็เป็นข้อดีแล้วกันถัดมามาดูกันต่อที่ล้อนะครับผมล้อคันนี้เจ้าของเดิมนะครับไปเปลี่ยนมานะครับเป็นล้อของ Lenso ขอบ17นะครับผมยางเป็นยาง Michelin Primacy 4นะครับผมแล้วก็ตัวยางเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับผมเอาไปก็ยังใช้ต่อได้อยู่นะครับผมโอเคนะถัดมานะครับผม นี่นะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็ตัวกระจกนะครับจะมี blind spot sensor ให้มาด้วยนะครับผม โอเค ถัดมาเลยที่ด้ามจับประตูของเขานะครับจะเป็น keyless ด้วยสามารถล็อกนะครับผมแล้วเวลาจะปลดล็อกนะก็เอามือเนี่ยนะครับผมจับ ก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับผมขอเพียงแค่คุณมีกุญแจอยู่กับตัวเท่านั้นนะครับผมหน้าตากุญแจเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ ชมนี้กุญแจจะเป็นอย่างนี้ โอเคนี่แล้วอย่างที่ผมบอก Camry นะเวลาที่มันเป็นสีขาวนะครับผมมันจะตัดกับโครเมียมแล้วก็เป็น no black ตรงนี้นะดูสวยงามสุดๆแล้วฟิล์มเนี่ยฟิล์มดำนะโคตรหล่อเลยนะครับคันนี้ โอเคมาดู แผงข้างสภาพสวยดีนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยนะครับผม4บานเป็นออโต้หมดนะครับกระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าเลยนะครับผม ดูพวงมาลัยนะด้วยไมล์ 150,000นะครับพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับหนังของเขาเนี่ย โหไม่มีการลอกใดๆเลยนะงานดีด้วยนะครับผมด้านหลังพวงมาลัยมี cruise control มาให้ทางด้านซ้ายปรับวิทยุทางด้านขวาปรับภายในหน้าปัดรวมถึงมีปุ่มรับสายวางสายคันนี้เป็นระบบ Push Start นะครับแล้วก็นี่นะครับ Blind Spot นะสามารถเปิดปิดได้นะครับที่กระจกมองข้างนะครับนี่คันนี้มี Park Sensor หลังมาให้แล้วก็มี Traction Control มาดูกันที่เบาะหนังนะครับ เบาะหนังอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับไม่มีตำหนิไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการฉีกขาดเบาะปรับไฟฟ้ามีปุ่มดันหลังหรือว่า Lumbar Support ด้วยนะครับถัดมาเลยนะครับก็ต้องดูกันต่อที่โครงสร้างแล้วล่ะ โครงสร้างดูเลยครับนี่นะครับเม็ดอาร์คมๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผมดูไว้เลยนะครับดูรถต้องดูให้ได้อย่างนี้นะครับแผงข้างด้านหน้าน็อตไม่เคยแกะเนาะถัดมาต่อที่ประตูด้านหลังฝั่งคนขับกันเลยดีกว่า เริ่มที่แผงข้างนะครับสภาพสวยงามนะครับสวิตช์กระจกออโต้ด้วยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของ Camry เลยก็คือการมีม่านด้านข้างมาให้นะครับ โอเค ถัดมาดูนะครับ สภาพเบาะแถวหลังนะ ไม่มีการยุบตัวไม่มีการฉีกขาด ไม่มีร่องรอยใดๆนะครับ มี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วย แล้วก็มี safety belt มาทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ ถัดมาดูกันต่อนะครับ ที่โครงสร้างนะครับ ดูเลยครับเนี่ยนะครับ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมคันนี้นะ สวยเลย โอเค มาดูกันต่อทางด้านท้ายรถ นี่ครับ นอกจากจะแต่งมาสวยแล้วด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมดูได้เลยนะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผมช่วยเรื่อง aerodynamic นะ ในการที่แบบเขาเรียกอะไรลมอ่ะกดทางด้านท้ายรถเนาะก็ทำให้รถเรายึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะครับ park sensor ด้านหลังมีมาให้นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะ นี่ ภายในฝาท้ายของ Camry ต้องบอกว่ามันกว้างขวางนะครับผมกว้างและยาวนะครับผม แล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านใต้ให้ดูนะครับ ล้ออะไหล่ยังอยู่ครบเนาะนี่นะครับ ไม่เคยใช้นะยางเนี่ยใสจริง 100% นะครับผม อุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบแล้วก็ดูนี่ดูซอกดูข้างในนะดูยาแนวเดิมๆจากโรงงานของเขานะครับผม เนี่ยแหละสองฝั่งเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนเนาะคันนี้สวยใส 100% ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมน็อตฝาท้ายนิดนึงแล้วกันดูว่าแก่ไหม โอเคต้องมาดูฝั่งนี้นะ น็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผมสวยๆเลยนะโอเคถัดมาต่อที่ประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับ สภาพแผงข้างอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์พร้อมสวิตช์กระจกออโต้นะครับดูที่เบาะสภาพสวยไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีร่องรอยใดๆนะครับผมคันนี้สวยมาก นะครับถัดมาดูกันต่อนะครับ โอเคต่อที่โครงสร้างนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะลึกๆทุกจุดเลย ไม่มีตะเข็บการตัดต่อตัวถังเลยนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ประตูบานสุดท้ายนะครับผมมาดูกัน ประตูบานสุดท้ายก็ยังสวยงามมากๆอยู่นะครับผม สวยงามจริงๆคอนโซลสวยงามมากๆงานหรูเลิศเลยนะเดินด้ายแดงมาด้วยตัดกับลายไม้นะครับผม ยอดเยี่ยมถัดมาดูกันต่อที่เบาะฝั่งผู้โดยสารไม่มีตำหนิใดๆ สภาพเนี่ยผมให้ไม่ต่ำกว่า 95% นะแต่ว่าฝั่งผู้โดยสารนี่นะครับแม้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแต่จะไม่มี lumbar support หรือว่าปุ่มดันหลังเหมือนฝั่งคนขับนั่นเองนะถัดมาต่อปิดท้ายที่โครงสร้างนะครับ โอเคดูเลยเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ สวยใสน็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยถูกแกะนะครับนี่ label มกอยู่ครบโมเดลตัวถังรถอยู่ตรงนี้ครบนะครับผมนะมี label 3จุดนะโอเค เดิมทั้งคันของแท้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทดลองขับเจ้ารถคันนี้กันครับตามผมมาครับตอนนี้ผมอยู่ภายในเจ้า Camry คันนี้นะอย่างแรกนะครับผม feeling แรกเลยนะต้องบอกว่ามันก็ตามสไตล์ Camry กว้างขวางนั่งสบาย headroom เหลือกำปั้นหนึ่งเต็มๆนะครับผมมาดูสภาพกันต่อเลยนะครับผมนี่นะครับคอนโซลเขาจะเป็น soft นะมีการเดินด้ายแดงตัดกับลายไม้โอ๊กนะครับถัดลงมาข้างล่างนะครับผมมีเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่นะไว้เก็บพวกเอกสารประกันทะเบียนรถอะไรอย่างนี้เนาะแต่จริงๆเก็บแค่สำเนาก็พอนะสำหรับคนที่กลัวเล่มทะเบียนหายถูกโจรกรรมนะครับผมถัดมาพวงมาลัยของเขาเนี่ย จะถนัดมือมากๆนะครับแล้วก็ลอนเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะเส้นผ่าศูนย์กลางนะก็ถือว่าจับถนัดมือดีนะ Paddle Shift อยู่ในตำแหน่งที่ shift เล่นง่ายนะครับผมเวลาขับขี่นะครับผมโอเคคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 155,541 กิโลเมตรนะแต่เดี๋ยวมันกำลังจะเพิ่มแหละเพราะว่าเราจะไป test drive กันด้วยนะครับผมถัดมานะครับผมกระจกนะ อุตส่าห์ชุดแต่งอ่ะแต่ว่าไม่ให้กระจกตัดแสงออโต้มานะกักไว้ทำไมไม่รู้นะครับผมไหนๆให้ชุดแต่งมาแล้วให้มาเถอะแค่นิดเดียวเองนะครับแล้วรถคุณจะดูพรีเมียมขึ้นมากเลยนะครับถัดมาเลยครับตรงกลางมีหน้าจอนะครับผมขออนุญาตนะลองเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องนะครับมองชัดเจนดีนะครับนอกจากจะมีเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็ยังมีกล้องมองหลังให้มาด้วยตัวนี้มี Navigator ด้วยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์เป็นระบบ Dual ด้วยนะครับสังเกตนะอุณหภูมิ2ฝั่งผมปรับไม่เท่ากันนะหรือว่าจะ sync ก็ได้หรือว่าจะกด auto ได้หมดเลยนะครับม่านด้านหลังมีมาให้นะครับตามสไตล์ Camry นะโอเค ตรงนี้อะไร ตรงนี้เป็นอ๋อ DC outlet แล้วก็ USB แล้วก็ช่องเสียบออกนะครับผมบอกไปแล้ว DC outlet เป็นอุปกรณ์ที่ยังจำเป็นต้องมีภายในรถนะแม้เราจะมี USB แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วเนาะตาม step นะสามารถทำเป็นช่องเก็บของก็ได้ถอดอันนี้ออกมานะครับตัวแบ่งวางแก้วนะครับเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมตามสไตล์ Toyota ที่เขาบอกว่าเข้าเกียร์อะไรไม่รู้อะนะ สามารถเข้าเกียร์ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมองมาที่เกียร์นะครับผมตรงกลางนี้นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับผมอันนี้ผมใช้ Samsung นะผมไม่ได้ใช้ iPhone นะบางคนบอกชาร์จได้แต่ iPhone หรือเปล่า Android ไม่ได้นี่นะครับ Samsung นะครับผมวางลงไปนะครับไฟจะเปลี่ยนสีแล้วก็นี่นะครับรอนึงนะขึ้นมาว่าชาร์จแล้วนะครับใช้ได้นะครับ Android ถัดมาพนักเท้าแขนตรงกลางสวยงามมากๆนะเวลาขับรถแล้วได้วางแขนเนี่ยก็จะ feeling แบบ ขับสบายๆไปเรื่อยๆเนาะไม่เมื่อยนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับเป็นช่องวางของขนาดใหญ่นะ Camry ใช้คำว่าอาจจะใหญ่กว่าพวกรถ PPV ด้วยนะแล้วก็เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับมันจะมีตัวปรับนะครับผมซึ่งผมต้องบอกว่ามันดีมากๆบางทีผู้โดยสารของเรานะครับเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่สะดวกในการปรับเองนะเราก็ปรับให้เขานะครับผม ถือว่าดีมากๆนะครับฟังก์ชันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งเบาะแถวหลังมาดูกันว่า Camry แถวหลังนั่งสะดวกสบายแค่ไหนนะครับผมตามผมมาครับ โอเคครับ ด้านหลังของ Camry กว้างขวางเพื่อนๆสังเกตเบาะตรงนี้นะ เลยเสามาอีกนะ เพราะว่าผมนั่งไว้นะ แล้วผมไม่ปรับกลับ คุณเห็นไหม legroom ผมเหลือนะครับผม headroom เหลือนะครับ ทั้ง 3 ที่นั่งเนี่ยพนักหัวสามารถปรับได้ด้วยนะครับ มี ISOFIX 2 ฝั่งไว้ล็อก car seat ตรงกลางมีช่องแอร์ปรับระดับได้ ม่านด้านข้างมีม่านด้านหลังมีครบนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ด้านหลังเนี่ย ใช้งานได้จริงสะดวกสบายมากๆนะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับผมประมาณ 4 คนกำลังนั่งสบายนะครับผม โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปทดลองขับดีกว่า มาดู feeling กันนะของเจ้า Toyota Camry ที่ใส่ค้ำโช้คมาอยากรู้ว่ามันจะดีนุ่มนวลขึ้นหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าล้อมันดันเป็นเลนโซ่ 17 นี่สิ ต้องลองให้รู้ครับ ตามผมมาครับ มาครับ ทดลองขับกันนะครับผมไปเลย เกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับ feeling ก็ไหลๆนุ่มๆดีนะ ใครบอกใส่ล้อ 17 แล้วเร่งไม่ออกนะครับ เร่งออกสบายๆเลยนะครับ โอเค ออกถนนกันเลยไหม อยากเข้าโค้ง อยากเข้าโค้ง มาขึ้นลูกระนาดก่อนเลยนะครับ ทดลองช่วงล่าง บอกตรงนี้เลย ลูกเดียวผมตัดสินใจได้เลย นะครับ ว่า มันไม่นุ่มเหมือน Camry ที่เป็น standard นะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณขับ Accord แล้วแบบคุณชอบช่วงล่าง Accord ผมบอกเลยครับ คันนี้ไม่แพ้นะครับผม เป็นรถที่ดีอยู่เลยนะครับหนึบดี โอ้เดี๋ยวเราจะออกถนนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะรัดเข็มขัดนะครับ โอเค เพราะว่าปกติ Camry อ่ะเขาใช้คำว่า Camry เป็นรถที่ช่วงล่างนุ่มเกินเบอร์แล้วกันเนาะ อันนี้มันก็ยังนุ่มอยู่นะ แต่มันไม่นุ่มเท่า standard เท่านั้นแหละ แต่เดี๋ยวเราอยากไปเข้าโค้งอะไรกันนิดหน่อยนะครับ ทดสอบนะครับ อัตราเร่งเป็นไงมั่ง อัตราเร่งดีนะครับผม ล้อ 17 ก็ยังเร่งดีอยู่นะครับ โอเค เราจะขึ้นเนินคอสะพานแล้วนะครับผม ลงคอสะพานนะ ถนนแบบนี่เลย เป็นขั้นระดับ มันยึดเกาะถนนดีมากนะครับหนึบกลายเป็นแคมรี่ที่คันนี้เป็นแคมรี่ที่เรียกว่าหนึบ หนึบเลยนะ ช่วงล่างหนึบเลยอะ่ะ เข้าโค้ง โหเข้าโค้งดีครับ ใครอยากได้ Camry แต่อยากให้ Camry เป็นรถออกแบบกึ่งสปอร์ตไปเลยนะครับผมก็แนะนำนะเอาไปติดค้ำโช้คแบบนี้เลยผมว่าขับดีนะ Camry ติดค้ำโช้คเนี่ย ได้ feeling ที่แบบอีกอย่างหนึ่งเลยนะของ Camry นะครับผมเพราะว่าสมรรถนะของเขาอ่ะเรารู้กัน Camry สมรรถนะดีอยู่แล้วอัตราเร่งดีอยู่แล้วนะครับแต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบมันนุ่มไป แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับรถจะได้ feeling แบบหนึบๆเพิ่มเข้ามานะก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยแล้วกันคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลงไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้ฟังท้ายคลิปนะครับผมคุณลูกค้าตามผมมาครับ อย่างนี้เห็นนะครับผมคันนี้สภาพถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเรามีบริการ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านคุณเลยทีเดียวโปรโมชั่นเรามีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นผ่อนยาวๆ84งวดดอกเบี้ยพิเศษอะไรอย่างนี้นะแต่แนะนำอย่างนี้นะครับผมต้องการข้อมูลลูกค้าไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรทำอะไรเคยมีธุรกรรมอะไรบ้างนะเพื่อมาเป็นการตัดสินใจในการที่จะเลือกไฟแนนซ์ที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าจะได้มีโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดนะครับผมแล้วการรับประกันเรารับประกันหลังการขายให้สูงสุดถึง2ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ24 ชั่วโมงครับก่อนจากกันวันนี้ผมรบกวนด้วยคอมเมนต์มาคุยกันบ้างหรือกำลังหารถอะไรอยู่คอมเมนต์มาบอกกันสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com